สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่เด้อ มื้อนี้วันที่หนึ่งมกราสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง แม่ณีมาสวัสดีปีใหม่ให้ทุกคน อยู่ดีมีแรง สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไสมาไสก็ตลอดปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่คนฮักคนหอมคนเมตตาเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จ หน้าที่การงาน ทุกคนล่ะจ้ะที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามา เอ่อ ติดตามให้แม่ณีเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า <coughs> ขอบคุณหลายๆคนที่ สำหรับคนที่เข้ามาแล้วก็ขอบคุณเด้อจ้าเด้อ ฝากช่องน้อยๆของแม่ณีไว้นำอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องแหน่ อ่า ปีใหม่นี้ล่ะกะว่าสิเฮ็ดเต็มที่ <laughs> แต่ให้มันเข้าที่เข้าทางกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันพร้อมทุกอย่างให้ซื้อ ต้องซื้ออุปกรณ์คือเขาแล้วแม่ณี ป๊าด กว่าสิผ่านไปได้ปีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตต้องสู้ส่ำใดพี่น้อง คนอื่นคือแม่ณีบ่ แม่ณีนี่ บ่อยากเว้าเลยพี่น้อง คือต้องสู้สุดสุดอะ มันถึงจะผ่านปีไปให้ได้ สุขภาพก็บ่ดีส่ำเดะปีที่ผ่านมานี่ สุขภาพบ่ดีต้องเข้าหาหมอเรื่อย เดือนหนึ่งต้องไปครั้งหนึ่งแม่ณีความดันสูง พักผ่อนบ่พอพี่น้อง แม่ณีถึงบอกว่า ถ้า ทุกอย่างมันโอเคแล้วแม่ณีก็สิ สงสัยจะเลิกแล้วล่ะพี่น้อง คนเลยต้องกลับคืนไปเฮ็ดหยังที่มันเป็นแบบว่า ของเจ้าของบ่ต้องแบบ เนาะพี่น้อง บ่ต้องมาแบบว่า <sighs> สู้ปานนี้เนาะพี่น้อง ถ้าร่างกายพร้อมก็บ่ได้ย้านดอกพี่น้องแม่ณีนั่น สามมื้อดีสี่มื้อร้ายเดะซุมื้อนี้ก็ได้ แต่ปีใหม่นี้ก็ขอให้เจ้าของสุขภาพแข็งแรงขึ้นคือกันนั่นล่ะพี่น้อง ดูแลสุขภาพซุคนเด้อจ้า มื้อคืนเป็นใดได้ไปเคานต์ดาวน์นำน้องอุ๋งอิ๋งบ่พี่น้องแม่ณี อยู่ผู้เดียวซะแล้วบ่ได้มีเวลาเลยเดะพี่น้อง อยู่ผู้เดียวบ่มีเวลา แม่ณีก็เลยบ่ได้ไปไสซ้ำ คายากหลายหลายอย่างพี่น้อง อาทิตย์จั่งซี้ก็ เออ คันอยู่ อยู่เงียบเงียบจั่งซี้แม่ณีก็ เออ โอเค <coughs> หลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ลูกค้าว่าสิมาสิบโมงว่าซั่นนี่ก็เลยฟ้าว มาอัดคลิปให้พี่น้องเว้ากับพี่น้องเว้าจากับพี่น้องกันเนาะพี่น้อง มันสมบูรณ์ขึ้นหรือจั่งใดพี่น้อง ชุดมันคือเป็นสีคลับๆ เนาะพี่น้องมันสมบูรณ์ขึ้นบ่ ป๊าด ปีนี้ปีหกเจ็ดแล้วเดะพี่น้อง เฒ่าไปอีกปีแล้วเดะปีนี้ก็ดาย <laughs> บ่แม่นเฒ่าซื่อซื่อเดะพี่น้อง เฒ่าเฒ่า พี่น้องก็อย่าลืมเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้แม่ณีคือเก่านั่นล่ะ แม่ณี channel สำหรับ เอ่อ ช่องน้อยน้อยของแม่ณีเนาะจ้ะ โอ้ย เห็นพี่สาวเลากลับต่างประเทศแล้วก็ให้เลาเดินทางปลอดภัยเด้อ พี่สาวกับแม่กับลูกแม่ไอดา เอ่อ กับไอ้ครอบครัวเลากลับบ้านแล้วก็ขอให้เลาเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีโอกาสได้เจอกันจักเที่ยดอกกับกับพี่สาวก็ได้ เพราะว่าต่างคนก็ต่างทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ แม่ณีก็ได้ทำแต่งานบ่ค่อยได้กลับบ้านกลับช่องเท่าใด ก็เลยมาอวยพรให้ทุกคนที่หมู่พวกเพื่อนฝูงหรือผู้ใดก็แล้วแต่ที่ผ่านเข้ามาเห็นในคลิปนี้แม่ณีมาอวยพรปีใหม่เด้อจ้า ก็คือเก่านั่นล่ะอยากให้ฝากฝากติดตามให้แม่ณีแหน่เป็นกำลังใจให้แม่ณีแหน่ช่องใหม่ช่องน้อยน้อยฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องคือเก่าฝากไว้ในหัวอกหัวอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนั่นแหละให้เมตตาแม่ณีคือเก่าให้เบิ่งให้แหน่กดติดตามกด Subscribe ให้มีรายได้คือคนอื่นเนาะพี่น้องเนาะแม่ณีก็สิพยายามสร้างผลงานแต่ว่าช่วงที่แม่ณีเป็นหยังคือได้เฮ็ดแต่แบบนี้ ก็คือว่าแม่ณีบ่มีเวลาแม่ณีเข้ามาในร้านมันบ่มีเวลาบ่สามารถที่สิเป็นอิสระได้ขนาดนั้นพี่น้องก็เลยได้แค่มาเว้ามาหยังจั่งซี้นะพี่น้องแม่ณีมัดผม <laughs> เบิ่งผมเนี่ยพี่น้องว่าตั้งแต่ขึ้นมาหยิกเบิด ก็เลยมันได้แต่มาเว้ามาทักทายมาบอกพี่น้องไปเบิ่งติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่ณีอะติดตามตลอดอยู่แล้วเป็น เอฟ ซี เพิ่นอยู่แล้วนะพี่น้องฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แม่ณีนำแหน่เด้อจ้าขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่มาติดตามแล้วคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปเฮงๆปังๆบ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า